สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนู ส้มตำนั่นเอง ใจเย็นๆยังไม่ได้กินเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kong Story นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู ส้มตำนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราขอเชิญเชฟ เชฟก้องเชิญเลยครับ เอ้ยผิดด้านทางนู้นครับทางนู้นครับทางนู้นครับ เออ แหมเชฟเราก็เล่นตลกได้นะครับ เชฟครับวันนี้เราจะมาทำส้มตำใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ ไป โอเคครับเชฟ เอาเลย อันนี้นะครับเชฟเราก็มาทำอาหารนะครับผม คือส้มตำนั่นเองนะครับ โอ้ยเชฟเชฟ <laughs> ใจเย็นๆยังไม่ได้กินเลย ยังไม่ทันได้กินเลยเลอะซะละ ล้างก่อนนะฮะ เอ๊ะเอ๊ะเปียกเปียก เออแล้วจะเดินยังไงเนี่ย ไม่ได้แดกสักที <laughs> ไม่ได้เดินนะ เปียกหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเชฟ บอกก่อน บอกก่อนเออเชฟ เชฟไม่บอกเลย ขูดไปเลยอะ โอ้ ตายเชฟไม่ได้เรื่องไหมเนี่ยตั้งแต่ไอ้ผัดกะเพราละไอ้ลาบหมูละ อี พี หนึ่ง เข้าครัว อี พี หนึ่ง โหเล่นใหญ่เลย เดี๋ยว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 เทปเดี๋ยว มันเล็ดไป มันกินไม่ได้ต้องโยนทิ้ง แทนที่จะเอาเมล็ดออกก่อน สับก่อนสับก่อน นี่เหรอ ดูดู
โอ้โหเกือบกัดมือแล้วล่อมันกลับบ้านไป พี่ ใครก็ได้ปิดให้หน่อย ใครก็ได้ รถ ไป
โอ้ลื่น โอ้ยมาทำเองเถอะเชฟ
อ่ะเดี๋ยวไปเอา มันกินกระดูกอ่ะ
<laughs> มีเด็กๆมารอชิมมา
เด็กๆลากินฝีมือเขา
เชฟอันนี้ล่ะ เลอะอีกแล้วเพิ่งกวาดไป <laughs> เอา เออ เอออะไรเนี่ย <laughs> หกไปแล้วไม่ได้กินเลยเพิ่งกวาดไป เอ้ยกินมาว่ะทุกคน เอาว่ะกินมา
โคตรเค็ม เดี๋ยวก็เปรี้ยว อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อย ไปใส่จาน
อืม
โอเค
อืม
โอเค ไปหาช่างมัน
ไหลไหล เยี่ยมใส่ อร่อย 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 แต่ไม่ใช้ส้มเนี่ย อันนี้พี่ตัดไปแล้วอะ อร่อย อร่อยอยู่แต่เผ็ด โอ้ยพี่ชายเอาน้องอาหาร อร่อยโอ้ยไอ้จุน กินน้ำไปกิน กินน้ำ
เฮ้ยไม่นี้
นิดหน่อย
คิดอะไร
ส้มตำ
ไม่ตัง
พี่ก้อง
โคตรเผ็ดเลย
อุ้ยไม่ได้แต่งหน้า อุ้ยไม่ได้แต่งหน้า โดดเปรี้ยวนะ
ใส่มะนาวทั้งสองลูก ใครๆก็ว่าอร่อยไหม เดี๋ยวไปกินเองสองคน
กินน้ำเค็ม
ฮะ นู่นอีกเหรอ
กินน้ำเค็ม
อืม แล้วแย่งกันที่ล่ะ
กินน้ำเค็มอ่ะ
กินส้มตำหน่อย
ว้าย เอาแล้วเปรี้ยว
ลอง ลอง
เป็นแต่กินหรือ
ลองก่อน
เผ็ด เผ็ดอร่อยมาก
ฮะ
เค็มกินน้ำเค็ม มากินอีก
อืมเปรี้ยว
นี่จะคุณว่าอร่อย
ไม่เปรี้ยวจังอ่ะ
ใส่มะนาวตั้งสองลูก
อืม
ใส่มะนาวตั้งลูก
เหรออ่ะ
บีบไปหมดลูกเลย
อืม
เดี๋ยวไปกินกันเองสองคน
เอาพิมพ์แล้ว
ไปคลิปทำส้มตำอ๋อ ผมไม่มีใครกล้ากินหรอกมีจานเดียว
เฮียจะบ้าไหมเนี่ย มา อีกคนหนึ่งในบ้านหลังนั้นคือปู่ใจนั่นเอง
นี่ เดี๋ยวกลับไปเอาข้าวโพดใหม่ แล้วค่ะ โอ้ย โอ้ย ฉันทำผิด ที่จะกินทำ
จะบ้าตาย ใจครับลองกิน
ถ่ายคลิปเลยนะ เนี่ย
มันจะเปรี้ยวปะเนี่ย
อู้อร่อย แต่อย่าเก็บ
ใครเขาว่าอร่อย อืมไปเดี๋ยวเราไปกินกันทั้งหมดนี่เลยด้วยกันนะครับ
ใช่
ไป
เผ็ดเนาะ
เอามือ
แล้วก็กินด้วยไหม
สุดยอดนึกว่าจะไม่อร่อยนะแต่มันเปรี้ยวนะครับ
อร่อยมาก
ตอนนี้นะครับเราก็ให้เด็กๆเขากินกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะกินด้วยแล้วกันนะครับผมเฮ้ยแว่นหาย
เอาคำใหญ่ๆไม่เผ็ด
ปลาร้า โอเคเดี๋ยว
โอ้ไป
ให้เด็กๆกินเลยกันนะครับ
ปูปูไป
ไป
ดูคนนี้กินได้ อะไรนะ เผ็ดมาก มันนอนแล้ว
โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้
ไม่หนูอ่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ เอ้ยช่อง Kong Story สิไม่ใช่ช่องผม นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเข้าครัว อี พี สองแล้วบาย